พ่อเพิ่นแก้ไข่มดแดง <laughs> ฮะ เขาเลยหดตากแดด มาจะโดนไปค่ะเนี่ย
มาได้ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
เอาได้หลายอยู่
แม่น
เอาโตมันออกบ่ปะเนี่ย
เอาออกอยู่ครับผม
เอาเฮ็ดตั้งใจออกจ้าน่ะ
สิไปแช่น้ำแล้ว
ใส่แป้งมัน แป้งอันอื่นได้บ่จ้าเนี่ย
แป้งอันอื่นก็เป็นกินนะครับ
มัน
ค่ะ
มันนี่แป้งมันกินได้เอง
อ๋อ
แป้งมันสำปะหลัง
แป้งมัน ได้หลายได้หลายเนาะ ให้ไปกินหรือไปขาย
ขายครับผม
อ๋อได้หลายไปไหนแต่เช้าเท่าไหร่
หัวก็ออกมา
อันนี้ประมาณ4 ขีด 5 ขีด
กิโลละเท่าไหร่คะคุณแม่เนี่ย
โล200
เฮ็ดจังไดวิธี
มันนี่ต้องไปล้างอีกเที่ยนึงครับผม
เอาลงใส่ในน้ำเลยบ่คะ
ครับผมเอาจุ่มน้ำเทน้ำ
ว่ามันแค่ใส่เอาว่ามันเอาใส่แล้วมันสิแล่นออกเลยบ่แม่น
แล้วตะคนเฮ็ดบางคนก็เอาถาดวางแป้งใส่มันก็แล่นออกเลย
กำลังออก
แต่อันนี้มันบ่มีถาด
วิธีไล่มด
หลายหลายเลยไม่
ตึ๊ดตึ๊ด
จับใหม่ออก
แข็งขันแข็งแรงแข็งขัน
เฮ้ยเลย
หลายอ่ะ
เฮ้ยเห็นหมดไม่เหี้ยหรอกเฮ้ยเลย
หลายหลาย
ไป
ว้าว เพิ่นสิออกเองติบัดเนี่ย
อืม
แป้งมันใส่แล้วจะมีอะไรตามเครื่องปรุง <laughs> มันตายบ่เวลาเขาเฮ็ดจังซี่กับแป้ง ตายบ่หมด
บ่ครับ ใส่น้ำอยู่แท้มันยังบ่ตาย
เนาะ
ใส่น้ำมันก็เหนียวอยู่ซื่อนั่นแหละ
แม่นอันนี้ก็สิมันบ่ยาวซ้ำเนาะ ไตออกนี่ซื่อ
คันเราแป้งใส่มันถือตามันก็มั่ว
โอ้
ไตไปทั่วเทียบทั่วแดนเลยบัด
จังว่าเพิ่นบ่ย่ออำพรมบ่คาบไข่เองตัว
ถ้าบ่ได้แล้วจ้ะตามั่วแล้วเด้เพิ่นเดี๋ยวบ่เห็น
เฮ้อ โลหนึ่งย้อนบ่ในซ้ำนี่
บ่ถึง นั่นเครื่องโลนี่ ประมาณครึ่ง
ประมาณครึ่งโลบ่ได้หลาย นี่เลย มันบ่ห่วงไข่มันออกมาเฉยเลย โอ้สุดยอดตำบักหุ่งเลย
เดี๋ยวเป็กก็มีแล้ว
ตำบักหุ่งต้มบัก
ตำบักหุ่ง
อันต้มหน่อไม้ต้มบักหอยจ้ะ
ค่ะเนาะ
มาจ้ะมา
ห่อยางอะลาอะลาม
เมื่อหอดพัดปลาไหลพุ่นน่ะ
จ้ะ
พัดปลาไหลได้มื้อคืนนี่ละจ้ะ
<laughs> แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
มันจะแนวหากิน ได้เด้อ
บ่ได้ซื้อเลยซื้ออยู่ซื้อแต่เครื่องปรุง
อ๋อ หากินน้ำ ปลาน้ำภูเขาเขา
ไม่จูบก็งุ้มเอาแล้ว